ซึ่งตอนนี้นะผมก็ได้คิดคอนเทนต์หนึ่งขึ้นมาได้นะครับก็เป็นคอนเทนต์แจกผลโมจินะครับก็เดี๋ยวคลิปวันนี้ผมจะมาแจกผลโมจิให้คนในเฟซนะครับตอนนี้เหมือนเจอ FC นะ FC ผมหรือเปล่า ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกผลโมจิกับคนใน Facebook กันนะครับก็เราก็จะมาแจกกับคนในเฟซกลุ่มนี้กันนะครับคือมันจะมีหลายกลุ่มแหละแต่ว่าไอ้กลุ่มที่คนเยอะๆเขาต้องรออนุมัติผมก็เลยขี้เกียจรอนะก็คนในกลุ่มนี้ประมาณ190,000นะครับเดี๋ยวเรามาลงแล้วก็จะมาแจกกันนะครับก็ก่อนจะไปดูคลิปนะคือคลิปนี้ผมอัดประมาณจะ5 ทุ่มแล้วนะครับก็ตอนนี้ผลเกิดพอดีเดี๋ยวลองหาเสี่ยงดวงดูนะ โอเคผลบอมนะครับเดี๋ยวเราจะแถมให้ผู้โชคดีของเรานะโอเคก็เดี๋ยวเราไปโพสในเฟซกันเลยดีกว่าไป
ร้าน Lawabux บริการกดผล game pass map Blox Fruits สูงถึง rate 8และยังมีบริการกดผลหรือ game pass map อื่นๆอีกมากมายสำหรับใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน INNFENXY SHOP บริการกดผล game pass map ต่างๆ และบริการฟาร์มเลเวล map Blox Fruits และ map อื่นๆอีกมากมายสำหรับใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
มาเดี๋ยวเรามาโพสกันเลยนะครับกลุ่มนี้ก็มีสมาชิก 190,265 คนนะครับเดี๋ยวเรามาโพสเลยแล้วกันก็รูปนะผมก็จะแคปไว้นะครับมาเขียนว่าแจกผลโมจิฟรีกันนะ ผลโมจิฟรี โอเคโพส คือตอนนี้อัดประมาณ4 ทุ่มจะ5 ทุ่มแล้วนะครับก็ใครยังไม่นอนก็มาเอาผลฟรีไปนะเอ้ยอันนี้เหมือนผมจะโดนเขาเหมือนจะโดนผู้ดูแลกลุ่มลบมั้งนะคืออาจจะแบบคือแบบถ้าแบบเขียนว่าแจกฟรีอาจจะโดนแบนนะครับอันนี้ไม่รู้นะงั้นเดี๋ยวเราลงใหม่แล้วกันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เม้นมาครับเขียนอย่างนี้กันนะไม่รู้จะโดนอีกเปล่า ไป คือมันอาจจะเหมือนแบบคนพวกหลอกลวงชวนเชื่อ คือเขาผมโดนลบทุกโพสต์เลยนะครับคืออะไรไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองมาดูกลุ่มอื่นบ้างนะครับก็ลงไว้หลายๆกลุ่มแล้วกันนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวลองดูกลุ่มนี้อ่ะเดี๋ยวผมไปหาลงไว้หลายๆกลุ่มเลยนะครับคือถ้ารอกลุ่มเดียวมันอาจจะนานนะใส่เข้าไปแล้วก็เขียนอย่างนี้กันนะครับคือคนจะได้คอมเมนต์มาเร็วๆนะไป โอเคต้องรอผู้ดูแลอนุมัติอีกนะครับก็เดี๋ยวหาลงหลายๆกลุ่มนะครับ โอเคลงไปหลายกลุ่มอยู่นะต้องมีเม้นต์ตอนนี้แหละคือมันคงจะมีสักคนหนึ่งที่เล่นกลุ่ม Blox Fruits อยู่ตอนนี้นะแล้วก็คอมเมนต์มา มีแล้วใครเนี่ยขอ โอเคมีโอ้โหมีมาอันนี้คือเริ่มรัวแล้วนะครับเดี๋ยวมันอันนี้กลุ่มไหนวะเนี่ยโอเคกลุ่มนี้มาไวมากนะกลุ่มนี้เพิ่งลงเมื่อกี้เลยนะ เดี๋ยวเราเอาชื่อไปใส่แล้วกันนะคือเดี๋ยวผมมันคือคนคอมเมนต์มาพร้อมกันเยอะนะเดี๋ยวเราจะเอาชื่อไปใส่เว็บสุ่มนะครับมาเดี๋ยวผมเอาสัก10 คนไม่ถึงหรอกไม่กี่คนแหละเฮ้ยอะไรเนี่ยคือก็ไม่รู้จะเลือกใครนะก็เลือกสุ่มไปแล้วกันให้บอทมันเลือกนะ นี่นะตอนนี้คือเริ่มมาเยอะมากแล้วนะครับ หรือแบบมารัวๆแล้ว5คนพอนะครับว่า คนที่คอมเมนต์แรกๆเขาจะได้มีโอกาสได้เยอะนะครับแต่เผื่อมีคนที่คอมเมนต์และดูคลิปผมอยู่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์แจกบ่อยนะคือมันเป็นจังหวะพอดีนะผลโมจินี้ผมก็ได้จากการสุ่มจากคลิปที่แล้วนะครับคือคลิปที่แล้วผมสุ่มแล้วมันได้มาพอดีจากสุ่มสดๆเลยนะอ่ะเอาคนนี้คนนึงนะแล้วเดี๋ยวมาสุ่มละ โอเคมา พร้อมกัน3 2 1กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจด้วยครับไป โอเคเราได้ปีเตอร์นะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาทำการ เรามาทักไปหาปีเตอร์เลยนะครับคนนี้นะคนนี้ถ้าภายใน1นาทีไม่ตอบก็ยกเลิกนะเพราะผมรีบมากนะตอนนี้โอ้มันต้องไปเพิ่มเพื่อนอะไรเนี่ยคือถ้าประมาณ58ไม่รับ add ผมก็จะไม่ถ้ารับ add ผมก็จะทักไปแล้วให้เวลา1นาทีนะแต่ถ้าไม่รับภายใน58ก็เปลี่ยนคนละว่าคนอยากได้เยอะนะผมขี้เกียจรอขี้เกียจรอด้วยคืออยากรีบอัดรีบนอนนะคลิปนี้ต้องรอเขาไอ้นี่ โอเคไม่รอแล้วคนนี้ขี้เกียจรอแล้วนะมันไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราอยู่ยกเลิกไปเลยนะรีบตอนนี้เรารีบจัดนะสุ่มใหม่แล้วกันคนนั้นตัดออกไป ปิยพงษ์นะปิยพงษ์โอเคได้ของปิยพงษ์นะ เดี๋ยวเรามาดูปิยพงษ์คนไหน นพงษ์ปิยพงษ์คนนี้นะครับ สนนั่นนี่นะโอเคสนได้เดี๋ยวจัดให้ โอเคนี้ส่งความได้เลยนะรอ1นาทีนะครับเอาผลโมจิไหมครับ โอเคต่อไปมาก โอเค คือจะบอกให้นะผลโมจิได้ผลที่คนอยากได้สุดแล้วนะไม่ก็ผลเสือสองผลนี้แหละผมไม่รู้ว่าไหนมากกันนะ แต่ส่วนตัวให้ผลโมจินะ เราเขียนว่า อะไรดี เข้า ไม่มีวีด้วยว่ะคนดู แอด มานะครับ ดูกันว่าเขาจะทำปฏิกิริยายังไงนะอันนี้อยากรู้มากนะ มาเดี๋ยวเรา add ไปแล้วกันนะ add มายังไม่รู้อุ้ยไปใส่โหมดเกมเฉยถ้าเขาดูคลิปผมอยู่ก็สวัสดีครับโอเค add ไปละ รอมาประมาณหลายนาทีแล้วนะครับรอมาประมาณ3นาทีแล้วนะโอเคจอมาละ อันนี้นะคนนี้ละโอเคเข้ามาแล้วนะครับคนไหนเนี่ย คนไหนวะ คนนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาเทรดเลยนะ มาดูว่าจะทำอะไรนะครับโอ้ยไม่ใช่คนนี้ คนนี้เปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค คนนี้แหละโอเคมาเดี๋ยวเรามาเทรดเลยนะครับ ก็ให้โมจิไปดูซิจะให้ผลอะไรนะ โอเคผล shadow นะ ผล shadow กับได้นะ คือจริงๆไม่ได้อยากได้ผลดีอะไรนะแต่ว่าก็เขาอาจจะคิดว่าได้อย่างนี้ก็ได้แต่ว่าก็ เอาผลอะไรก็ได้นะแต่ผมไม่ได้ขอว่าเอาผลอันนี้เป็นพิเศษนะโอเคเราแลกผลโมจิไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าเขาจะยังไง โอ้ยเขียนภาษาในเกมมันอ่านไม่ออกนะครับ คือน่าจะเขียนไทยนะแต่ว่า ผมอ่านไม่ออกอ่านยากนะเนี่ยอ่านไทยไม่ได้ครับ